ใบเฟิร์นอวดชุดอยู่บ้านฉบับนางเอกพาตะลึงอึ้งทั้งเอเชีย ชื่อเสียงโด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศอย่างใบเฟิร์นพิมชนก โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและตามอีเวนต์ต่างๆ มากมาย ด้วยความสวยและความเก่งของเธอทำให้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพไหนลงอินสตาแกรมทำแฟนๆคลับฮือฮาทุกครั้ง อย่างล่าสุดสาวใบเฟิร์นโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมมาในชุดราตรีฟูฟ่องสีน้ำเงิน มาพร้อมความเซ็กซี่เว้าเบาๆช่วงเอว ทีเด็ดแคปชั่นสุดปั่นระบุว่าชุดอยู่บ้านทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยแซวความอลังการของชุดอยู่บ้านจำนวนมากเลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Why you keeping me waiting?